บิลลี่โอแกนทนไม่ไหวโพสต์เดือดถึงลำไยไหทองคำได้ดู MV ใหม่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากับล่าสุดนี้นะคะมีผู้คนติดตามกันอย่างมากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณบิลลี่โอแกนนะคะ เขาเป็นอดีตสามีของ แม่แอนซีเรียมนั่นเองแล้วค่ะ มีประเด็นที่ถูกพูดถึงกันหนาหูเลยนะคะลำไยไหทองคำหลังจากมิวสิกวิดีโอเพลงเจ็บตรงนี้กดให้น้องแหน่เผยแพร่ออกไปถูกคอมเมนต์สนั่นเนื้อหา MV ค่อนข้างส่อแววและลำไยส่งเสียงโดนว่านี่ MV หรืออะไรกันแน่ในงานนี้สาวลำไยเผยว่า MV เพลงเจ็บตรงนี้เป็นเรื่องของการที่เราปวดเมื่อยก็ไปนวดแผนไทยมีฉากที่ทำให้คนดูคือมีสีสันเพื่อความสุขสนานของเรื่องพอมีข่าวออกมาบอกว่าเล่นหนังหนูงงเลยนะ มา คือมากกว่ามาว่าหนูทำไมหนูหนูรู้สึกว่ามันแรงขนาดนี้คือได้เข้าไปดู MV แล้วหรือยังไม่ได้แก้ผ้านะชุดที่ใส่ก็เป็นชุดที่ใส่ทั่วไป ก็ใช้เวลาที่นวดก็แอบเสียใจนะเราทำเพลงออกไปล่าสุดนักแต่งเพลงอย่างบิลลี่โอแกนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใน เฟซบุ๊ก ค่ะว่าอย่าแต่งเพลงให้มันสอนนักท่านหนูทั้งเพลงทั้งมิวสิกสอบไปทางเดียวกันมันดูออกว่าคิดอะไรถึงจะออกมาแก้ตัวมันก็ดูคล้ายว่าคิดยังไงสังคมจะดีขึ้นศิลปินคนแต่งเพลงรวมถึงคนทำมิวสิกก็ช่วยๆกันไม่ใช่พากันไปลงแต่แบบว่าที่ไปคลุกเคล้ากันแบบนั้นอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ